ข่าวแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนพิการกับเรื่องที่กรมบังคับคดีเปิดรับสมัครคนพิการประเภท สาม ตำแหน่งนะครับ เจ้าพนักงานธุรการเป็นคนพิการประเภท สาม นะครับในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการโดยเปิดรับสมัครคนพิการประเภท สาม คือบกพร่องทางการเคลื่อนไหวตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการอัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับคุณสมบัติก็คือมีสัญชาติไทย และอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ในทุกสาขาได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคในทุกสาขาวิชาได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ในทุกสาขาวิชาหรือจะเป็นได้รับวุฒิอนุปริญญาหลักสูตรสองปีหรือ ปีที่ต่อจากประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายในทุกสาขาวิชาครับในส่วนของสวัสดิการถ้าหากท่านได้เข้าไปทำงานแล้วนี่นะครับได้รับการคัดเลือกก็จะมีสวัสดิการคืออาหารเช้ากลางวันฟรีครับมีสวัสดิการเกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันสังคมและได้หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ในเวลาราชการนั่นแหละครับเวลาทำงานคือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเวลาราชการสถานที่ทำงานที่ไหนครับก็ที่กรมบังคับคดี เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทับหนึ่ง ถนนบางขุนนนท์แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่รหัสไปรษณีย์นะครับ ใครสนใจก็ส่งใบสมัครด้วยตนเองได้ที่กรมบังคับคดีที่กองบริหารทรัพยากรบุคคลชั้นสองหรือส่งใบสมัครผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ก็ได้เข้าไปที่ เอส ยู บี ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอช อาร์ แอล อี ดี ครับแล้วก็ไปที่ค้นหาหัวข้อการรับสมัครบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับกรอกแบบฟอร์มใบสมัครลูกจ้างชั่วคราวหรือกรอกแบบฟอร์มใบสมัครผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้ซึ่งหน้าจอตอนนี้ก็ขึ้น คิว อาร์ Code ให้ท่านด้วยนะครับใครที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจออะไรต่างๆก็สามารถที่จะเอามือถือส่องแล้วโหลด คิว อาร์ Code การสมัครได้เหมือนกันเป็นแบบฟอร์มใบสมัครที่ขึ้นหน้าจอของสื่ออาสาประชาชนในตอนนี้นะครับหรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่กองบริหารทรัพยากรบุคคลกรมบังคับคดีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง แปด ครับอ้าวนี่ข่าวดีสำหรับคนพิการที่มองหางานทำประเภท สาม บกพร่องทางการเคลื่อนไหวนะครับติดต่อไปได้ครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกเล่ากันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์